ครับปกติร้านเราเนี่ยเปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาประมาณ10กว่าปีได้แล้วค่ะ ใช่
อืมลูกค้าก็มีทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะมีทั้งคนไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยค่ะเพราะว่าเราก็ดีลกับโรงแรมไว้ด้วย ใช่
อืมรถที่ถูก ที่ถูกเอาไปเนี่ยเป็นรถอะไรยังไงครับ
อ่ะเป็นรุ่น Honda Move ค่ะทรงจะคล้ายๆสกูปปี้เลย
อืม
ใช่
อืม
จะเป็นรุ่นสีขาวดำ
อืมก็เป็น automatic ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็น automatic 110ซีซีใช่ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Honda Click ค่ะ
ครับ
เป็น ทรงคล้ายกันเลยค่ะแต่ว่ารุ่นมันอาจจะเป็นรุ่นปีกลางๆหน่อยมันอาจจะรุ่นคนละปีกันค่ะเป็นสีขาวขาวแดง
อืม อืมเปิดมาหลายปีแล้วเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ ปกติเจอบ่อยนะคะแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคนในจังหวัดคนในพื้นที่
อืม อื
ใช่ ส่วนใหญ่ก็ได้คืนมา
ม
ตลอดค่ะแต่ว่าเคสนี้น่าจะไม่ได้แล้ว <laughs> น่าจะยากอยู่พอสมควรใช่
อืม รถคันนี้เลย
ใช่ค่ะรถคันนี้เลย
อืม
นี่เนาะ
อืม
ใช่ นี่ก็เป็นรุ่นรถเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เช่าไป อืมป้ายทะเบียนจังหวัดน่าน
ทะเบียนน่าน 260ใช่
อืม
เนาะ
อืม
อันนี้ที่หนูติดต่อทวงถามที่เขา แจ้งว่าจะขอเช่าต่ออีก4 วันเนาะ
อื
เนี่ยค่ะก็นานมากค่ะกว่าจะติดต่อได้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาขึ้นดอยเขาขี่ออกทริปอยู่ต่างจังหวัดอะไรทำนอง
ม
น้องมาบังตรงนี้นิดนึง
นี้ค่ะ
อืม
2,000 บาท
อืมตอนนี้ยังโอนเงินอยู่เนาะอืม
ใช่ค่ะ ยังโอนเงินอยู่
อันนี้คือวันที่17สิงหา
ใช่ค่ะอันนี้คือค่าเช่าระหว่างวันที่17สิงหาถึงวันที่21สิงหาทั้งสองคันเลยเขาจ่ายให้อีกคันหนึ่งด้วย
อืม อืม
ใช่อันนี้ก็กว่าจะติดตามได้ให้โอนเงินมาก็
อืม ก็คือค่าเช่าวันละเท่าไหร่ครับ
เป็น ครึ่งวัน250 บาทค่ะตอนนี้ใช่เพราะเป็นช่วงที่เราลดราคาอยู่เนาะ
อืม อืมแต่อันนี้ก็คือยังจ่ายปกติอยู่
ใช่ค่ะยังจ่ายปกติอันที่เขากำหนดคืนรถก็คือเนี่ยค่ะวันอาทิตย์ที่21เลย
อืม อืม
ใช่หนูก็กำหนดคืนรถเขาจะเป็นเวลา 13.00 นเพราะเขารับรถไปเวลานี้เนาะ
อืมอันนี้ อันนี้เราก็แจ้งเข้าไปตอนเที่ยง
ใช่ค่ะ ใช่แจ้ง
อืมเพราะว่ามันใกล้เวลากำหนดแล้ว
ใช่ค่ะมันก็ขึ้นเลยว่าเราติดต่อเขาไม่ได้
อืมอันนี้ search ที่ไหนครับ
ในเว็บ Google ค่ะมันก็จะขึ้นเลยว่าเป็นเว็บนี้ใช่
อืม
อันนี้เพิ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อ6
อืม
วันที่แล้วเอง
อืม
โทรเข้าไปฝ่ายบุคคล ค่ะว่ามีบุคคลนี้วันนี้เข้ามาทำงานไหมเราจะขอติดต่อหรือว่าให้
อื ม
HR ติดต่อให้เราหน่อยค่ะ
อืม
ก็ปรากฏว่าหนูโทรไปตอน9 โมงครึ่ง ปรากฏว่า HR เขาตอบมาว่าน้องคนเนี้ยได้เข้ามาขอลาออกจากที่ทำงานเมื่อเช้านี้แล้ว
อืมก็ลาออกไป
ใช่ ใช่ก็คือไม่ทันเราโทรมาไม่ทัน
อืม
ใช่ใช่ค่ะ ตำบลพระสิงห์ค่ะตำบล
อืมอยู่แถวพระสิงห์
ใช่
พระสิงห์อยู่บ้านเฮาเนี่ยกะ
พระสิงห์ส่วนบุคคลหนึ่งที่ผู้สูงวัยอยู่แถวป่าแดด
อืม อื
ใช่ค่ะ
ม
อันนั้นคือเรายังไม่ได้ไปตามที่บ้าน
เนี่ยอันนี้คือตัวแม่เขาเหรอ
ใช่คือส่วนใหญ่ที่เขานำรถไปคือจะไปขาย
6 วัน 6 วันแล้วนี่ของเราหายไปกี่วันละ
จำนำประมาณ ที่ติดต่อไม่ได้อะประมาณสัก2 ถึง 3 วันเพราะระหว่างนั้นมันยังอยู่ในสัญญาเช่าอยู่เราตามไม่ได้
2 ถึง 3 วัน แสดงว่าอันนี้ต้องเกิดก่อนเรา
น่าจะใช่ค่ะแต่คือ
แต่ณเวลานั้นเรายังไม่ได้ search ชื่อเขาถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่รู้หรือว่าไง
ไม่คิดเลยไม่อันเนี้ยคือหนูไม่รู้ด้วยว่ามีเว็บนี้
อ๋อมารู้ที่หลัง
จนพี่ผู้ประกอบการรถเช่าร้านอื่นอ่ะเขาไป search มาให้แล้วเขาก็ส่งมา ใช่
อ๋อ
จากที่เราโพสต์มาก็คือมีผู้ประกอบการหลายๆรายเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ใช่ ใช่ทักมาทัก inbox มาใน Facebook บ้างว่าใช่ เป็นทอมหรือเปล่าใช่บุคคลนี้ไหมลักษณะ
อืมเป็นคนเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมา
ใช่แล้วก็ส่งรูปส่งอะไรให้กันดูปรากฏว่าเป๊ะคนเดียวกันบัตรนี้เลยค่ะแจ้งมาแค่เช่าตอนแรกแค่2 วันเราก็คิดว่าไม่มีปัญหา ใช่
อืม
บางร้านเช่าระยะยาวคือเขาจะไม่ปล่อยหรือว่าเขาจะแจ้งชัดเจนเลยว่าคนเชียงใหม่ไม่รับเขาจะไม่รับเลยใช่ใช่ค่ะ
อืมรู้สึกเสียความรู้สึกไหมครับ
เสียค่ะพี่เสียมากเลยเราก็ ทำมันเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเราเนาะ
อืมแล้วเราก็ไว้ใจเขาด้วย
ใช่ค่ะเราก็ ใช่แล้วเราก็ ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราที่เราวิ่งรับส่งรถเนาะไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ประกอบการแล้วหรือว่าเราเป็นเจ้าของแล้วเราจะนั่งอยู่บ้านสบายๆรับเงินนะพี่ ทุกวันนี้เราแม่หนูพี่ชายเราทำธุรกิจเป็นครอบครัวค่ะก็ยังวิ่งรับส่งรถกันอยู่เลยแบบตี
อืม อืม
3ตี 4 4-5 ทุ่มก็ยังวิ่งรับกันอยู่เลยค่ะไม่ได้นอนแบบอยู่บ้านรับเงินนั่งเล่นโทรศัพท์ดูหนังเหมือนคนอื่นเขาใช่
อืม อืม
มีผู้หญิง ลักษณะบุคคนหนึ่งเป็นลักษณะเป็นทอมนะคะอายุประมาณ 33 ปีได้ติดต่อเข้ามาทางเพจรถเช่าของหนูเอง
อืม อืม อืม
ค่ะขอที่จะเช่ารถ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ติดต่อนัดรับรถกันที่อาเขต ค่ะสถานีอาเขต3เนาะ
อืมเป็นคนต่างจังหวัด
เป็นคนในพื้นที่เชียงใหม่เลยค่ะ
อืม
ครั้งแรกเลยเป็นวันที่14ถึง16ที่เขาขอเช่านะคะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ขอต่อสัญญาเพิ่มอีก4
ครับ
วัน ค่ะ
อืม
แล้วต่อมาอีกวันหนึ่งเขาก็ พาผู้หญิงอีกคนนึงมาเป็นผู้หญิงสูงวัยเนาะค่ะตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกันใช่พามาเช่าอีกคันหนึ่งตอนแรกเขาก็บอกว่า
อืม
เป็น แม่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่ง
อืม
เนาะ ค่ะหนูก็อ๋อโอเคอยู่โรงพยาบาลทำงานด้วยกันที่โรงพยาบาลมีชื่อเสียงเลยเราก็คิดว่าเออคงไม่น่าจะมีปัญหาก็ถึงเวลากำหนดคืนรถแล้ว ก็ขาดการติดต่อไปเลยเราก็ติดต่อเบอร์เขาไม่ได้ใช่หนูก็ทักเข้าไปใน
อืม
ในเพจในแชทที่เขาทักมาเนาะว่าให้ติดต่อเข้ามาคืนรถมันเลยเวลาแล้วอย่างนี้เนาะ ก็คือเหมือนข้อความมันไม่ถูกส่งอะค่ะพี่ มันเหมือนเราถูกบล็อกแล้วประมาณนั้นใช่ใช่มีผู้ประกอบการรถเช่าทักเข้ามาหาหนูพอประมาณเลยค่ะว่าใช่บุคคลนี้ไหมที่เราแจ้งลักษณะไปเพราะว่าเขาก็เอะใจเพราะเป็นทอมเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูปรากฏว่าเป็นบุคคลเดียวกันที่ว่าไล่ทักไปยืมรถขอเช่ารถอะไรประมาณนี้ใช่ตอนนี้หนูเจออยู่ร้านหนึ่งค่ะที่ว่าเช่ารถยนต์ไปหนึ่งคันแล้วตอนนี้ก็ยังตามไม่ได้ใช่
ถูกบล็อกแล้ว อืม เป็นบุคคลคนเดียวกัน
เป็นบุคคลคนเดียวกันเลยพี่อีกร้านหนึ่งเขาส่งรูปมาให้เราดู ถ้าเป็นถ้าที่หนูรู้มาแต่ว่าหนูยังไม่มีหลักฐานหรือว่ายังไม่ได้เจอร้านที่เจอบุคคลเดียวกันเนาะ ใช่เท่าที่รู้มารถยนต์ประมาณ1 ถึง 2 คัน มอเตอร์ไซค์5 ถึง 6 คันไม่รวมของหนูของหนูว่า2 คัน
อืม
ใช่